สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี หก แล้วนะครับ ที่เราจะพามาชมสวนของเรา พัฒนาการของเราเป็นยังไงบ้าง ณ วันนี้ก็ครบ เจ็ด วันหลังจากที่พ่นครั้งที่แล้วครับ แต่เรายังไม่พ่นครับ เรารออีกประมาณ สอง วัน เพื่อที่จะให้เขาเริ่มบานนิดๆนะครับ ดอกลำไยเรา ณ วันนี้เวลาคือ สี่สิบสาม วันนะครับ ของการทำสารนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย นะครับ วันนี้ก็ สี่สิบสาม วันแล้ว พัฒนาการของดอกชัดเจนมากๆนะครับ สำหรับต้นที่มีใบอ่อน นะครับ ก็พัฒนาการถือว่าเร็ว แล้วก็ทันกับต้นที่ออกดอกมาเลยนะครับ อย่างต้นนี้ครับ ที่ที่ออกมาทีหลังก็เห็นชัดเจนแล้วว่าสร้างทรงดอกเรียบร้อยนะครับ จากการพ่นครั้งที่แล้ว อันนี้เราให้น้ำวันเว้นวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น
วันนี้มาให้น้ำ
ใช่ครับให้น้ำวันเว้นวันเลย เพราะอากาศมันร้อนครับ แล้วก็แดดค่อนข้างแรง การให้น้ำก็กระเด็นออกมาอย่างนี้เลยฮะ เห็นไหมฮะพี่น้องทุกท่าน กระเด็นออกมานอกทรงพุ่มถึงตรงนี้เลยนะครับ ถึงตรงนี้เลยครับ เพราะว่ารากใหม่ของลำไยจะอยู่ที่ชายพุ่มนะครับ ถ้าเราถ้าเราให้รากใหม่ได้กินน้ำก็จะทำให้การพัฒนาของลำไยเป็นไปตามขั้นตอนที่เขาจำเป็น จะต้องเอาน้ำไปพัฒนานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนี้นะครับ ตามผมมาได้เลย ผมพามาดูต้นที่เราถ่ายครั้งที่แล้วนะครับ ต้นที่เป็นใบอ่อนที่ผมบอกว่ามีใบอ่อนแบบนี้ดึงได้เลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่น้องสังเกตว่าใบยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราฉีดสิบห้าสองสิบเจ็ดแต่มีสิ่งที่มหัศจรรย์ครับ ใบแก่มากไอ้นุชกำไม่แตกแล้วนะ อาทิตย์เดียวเองนะดูดีฮะ
ฉีดไปกี่วัน
ใช่ประมาณอาทิตย์เดียวเองนะนะครับ ก็เท่ากับฉีดสิบห้าสองสิบเจ็ดนะครับ มาตลอดเลย พัฒนาการของดอกก็ปกตินะครับ สวยงาม ทรงดอกที่ดี แนะนำอย่างนี้ครับ น่าจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะนุชเนาะ
จ้ะ
แต่เราเรียกทรงพีระมิดนะครับ ทรงแบบเนี้ย ก็จะยาวไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ยาวหยุดยาวอยู่แค่นี้ งองอแบบนี้ก็จะยาวออกไปอีกนะครับ รอบหน้านะครับ ผมจะต้องเติมท็อปเอ็นนะครับ ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ โบโลแคลประมาณห้าขีด แล้วก็เมกะซิงค์สามขีดครับ แล้วอาจจะเติมเจมิเนตเข้าไปสักร้อยซีซีนะครับ เพิ่ม โอกาสและอัตราการติดให้มากขึ้น และตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนด้วยครับ นี่ครับก็เป็นช่อที่ใบอ่อนที่ผมถ่ายบ่อยๆนะฮะ นี่ไง ช่อนี้ไงครับทุกท่านที่เราบอกว่าช่อยาวเป็นศอกเห็นไหม
อืม
ก็มีทรงดอกออกมาให้เห็นนี่ใบใหญ่เท่าที่เราเรียกใบใหญ่เท่าฝาบ้านนะ
อ่า
ครับ ทรงดอกก็ออกมาปกตินะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลย จะพามาดูชายล่างนะครับ ว่าชายล่างอ่ะที่เป็นปัญหาของการทำลำไยทุกฤดูกาลที่ผ่านมาชายล่างจะไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากการโดนแดดของเขาอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ แต่สูตรของเราแสดงให้เห็นว่าชายล่างก็ยังคงออกปกติ ถ้าเราฉีดแบบปรับหัวให้พอเหมาะไม่แรงเกินไป แล้วก็เปียกพอดีนะครับ ชายล่างก็ยังออกปกติ ซึ่งเนี่ยก็ไม่โดนแดดละเนื้อแดดประมาณครึ่งวันเองนะครับ แค่ช่วงเช้าตอนบ่ายก็ไม่โดนแล้ว นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ไม่โดนแดดเลยจริงๆก็ก็ยังพอออกมานะครับนี่ฮะฝั่งนู้นก็ออกมาปกติ เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ กับปัญหาที่เราเจอคือต้นที่บางต้นที่ไม่สมบูรณ์ มีโอกาสของดอกที่ผอมได้แบบต้นนี้ฮะดอกไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ผมก็แนะนำสูตรบำรุงดอกแบบนี้นะครับ เราก็ใส่สิบ ห้า สอง สิบเจ็ดถ้าเจอปัญหาดอกผอมแบบนี้นะครับ ใส่สิบ ห้า สอง สิบเจ็ด สองกิโลโบโลแคลสามถึงห้าขีดเมกะซิงสามขีดนะครับแล้วก็เติมเจอร์มิเนตได้สองร้อยห้าสิบซีซีบวกกับท็อปเอ็นอีกหนึ่งลิตร ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมเยอะจังเราต้องการความอ้วนของดอก เพราะฉะนั้นเราต้องเติมอาหารให้ครบครับ เติมเข้าไปสักหนึ่งครั้ง ก็จะทำให้การพัฒนาของช่อดอกเหล่านี้ ดีขึ้นและก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการให้น้ำนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ฮะควรที่จะกระเด็นออกประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ จากหัวสปริงเกอร์ ให้น้ำมันกระเด็นออกมานอกทรงพุ่มนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่เปิดเห็นไหมครับ แต่เปียกมาถึงต้นนี้แล้ว แล้วต้นนี้ครับเป็นต้นใหญ่เราให้เลยสี่หัวนะครับ อย่างน้อยสี่หัวนะครับ เพื่อให้เขากระเด็นออกมา ทุกพื้นที่ของรัศมีของต้นไม้แนะนำให้โดนน้ำนะครับ เพราะมันจำเป็นในหน้าแล้ง รากใหม่เหมือนที่ผมเน้นย้ำครับ อยู่ข้างนอก เราต้องการให้รากใหม่ดูดอาหาร ดูดน้ำเพราะฉะนั้นรากใหม่ต้องโดนน้ำครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทาง YouTube นะครับ คือทำสวนลำไยกับนายชาตรี และสามารถติดตามข้อมูลดีๆ ได้ที่เพจ Facebook ครับ ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไย วันนี้ผมชาตรีและนุชลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม เจอกัน อี พี หน้าครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Sorry ass D J.